ยินดีต้อนรับสู่ช่องเล่นจนอาเจียนนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับจะปั้นได้อย่างเสาหลักน้ำแข็ง ผู้นำบ้านวิตเรียเฮาคิปปิ้งคุณวอน Lycaon ครับ goldentermgame บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Zenless Zone Zero ราคาถูกได้แล้วที่เว็บไซต์ goldentermgame และแอดไลน์ goldentermgame มีแอดมินคอยดูแลพร้อมบริการ 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ goldentermgame นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เรามาเริ่มจุดเด่นของ Lycaon กันก่อนเลยนะครับ ตัวของ Lycaon นะครับ จุดเด่นของเขาคือเป็น stunner ที่เน้นการโจมตีปกตินะครับ จะเห็นว่าการสร้าง DEF จากการโจมตีปกติเนี่ยจะมีตัวคูณที่เพิ่มขึ้นที่ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ อันนี้ค่อนข้างจะเพิ่มเยอะมากนะครับ และ skill ระดับ EX นะครับจะสามารถลดต้านน้ำแข็งให้ได้อีก 25% เป็นเวลา 30 วินาที ซึ่งมันดีมากๆสำหรับตัว damage ไม่ว่าจะเป็นเอลเรนหรือว่าตัว damage ในอนาคตก็ตามนะครับ ตรงนี้มันจะดีมากๆ แล้วต่อมานะครับ เมื่อเรามีตัวละครท่าเดียวกัน หรือตัวละครบ้านเดียวกันอยู่ในตี้เนี่ย เมื่อ Lycaon นะครับตีถูกศัตรูที่อยู่ในสถานะ stun อยู่ ตัวคูณ damage stun ของเป้าหมายจะเพิ่มขึ้น 35% นั่นเองครับ ต่อมาก็จะเป็นวิธีการเล่นตัวละครนะครับ อันนี้จะเป็นการโจมตีปกตินะ ก็คือกดชาร์จตี 3 ทีนั่นแหละครับ ถ้าเราต้องชาร์จตีตลอดนะครับ มันจะติดท่าน้ำแข็งนะครับ ถ้าเราไม่ชาร์จตีจะไม่เป็นแบบนี้นะ กดชาร์จตี 3 ทีติดนะครับ ถึงจะเป็นแบบนี้ จะเห็นว่าค่า DEF นั้นขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมตัว Lycaon ต้องตีปกติมากกว่า skill นั่นเองครับ นี่การกด skill แบบไม่มี energy นะครับ จะเห็นว่าค่า DEF เพิ่มขึ้นมาติ้งหนึ่ง นี่กดแบบ tap นะครับ เพิ่มมานิดหน่อยเดียวเหมือนกัน ถ้าเรากดโฮล่ะ อันนี้ก็จะเป็นฮิตที่สามารถลดต้านได้นะครับ ทีนี้เวลาเราเล่น Lycaon เนี่ย ถ้าเราแบบรู้จัก monster มากๆนะครับ การโจมตีปกติแบบชาร์จของเขาเนี่ยฮิตที่ลอยอยู่กลางอากาศนะครับ เราสามารถหลบ damage ได้ แต่เราก็ต้องรู้จักมอนพอสมควรนะ ต้องรู้ว่าท่านี้มันจะออกแบบนี้นะครับ ใช้เวลากี่วิในการออก มันก็ต้องรู้จักมอนพอสมควรนะครับ ไม่งั้นก็จะโดน damage ฟรีนั่นเอง แล้วตรงนี้ที่ลอยนะครับ เราสามารถหน่วงในการออกได้นะครับ ก็ไปฝึกกันเองเนาะ ดูบอสให้เยอะๆนะครับ สามารถเอาไปใช้งานจริงได้นะครับ วิธีนี้ก็ใช้ผสมผสมกับ skill นะครับ เพราะว่า skill เนี่ยก็สามารถทำให้ตัวของ Lycaon นั้นอยู่ในสถานะ iframe ได้เช่นกันครับ ดังนั้นเวลาเราเห็นคนเล่น Lycaon เก่งๆนะครับเขาจะยืนลำอยู่ตรงนั้นแหละครับ แบบว่าใช้ iframe จาก skill ใช้ iframe จากฮิตที่ลอยของการโจมตีปกตินะครับ สลับผลัดเปลี่ยนวนกันไปนะครับ แล้วก็เพิ่มแป๊บเดียวก็มอนก็ stun แหละครับ แล้วในช่วงเวลาที่เรา energy หมดนะครับ แล้วลดต้านมอนหมด แต่เราไม่มี skill ต่อนะครับ เราก็สามารถเคาน์เตอร์เพื่อต่อระยะเวลาของ debuff ได้นั่นเองครับ มาในส่วนของ W Engine กันบ้างนะครับ W Engine อันที่ดีที่สุดสำหรับเขาเลยก็ต้องเป็นอันประจำตัวอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอันประจำตัวเนี่ยจะทำให้ Lycaon เมื่อโจมตีโดนศัตรูนะครับ การสร้าง damage และสร้าง damage Daze นั้นเพิ่มขึ้น 6%นั่นเองครับ โดยสามารถ stack ได้สูงสุดที่ 5 ขั้น รวมทั้งหมดแล้วจะอยู่ที่ 30%นั่นเองครับ นี่ทั้งหมดเนี้ยเป็นผลของขัดหนึ่งนะ เป็นอะไรที่ดีมาก แล้วตัวของ substat ของเขาเองยังเป็น Impact อีกต่างหาก โคตรดีเลย ส่วนชิ้นที่2นะครับก็จะเป็นของน้องโคริด้านั่นเองนะครับ ของน้องโคริด้านะครับ ข้อดีก็คือเขาสามารถให้ Energy เมื่อตัวของ Lycaon นั้นอยู่นอกสนามได้ ก็คือ 0.6 หน่วยนั่นเอง แล้วเวลาเรากด skill ระดับ EX นะครับ เขาจะทำให้ค่า Impact ของตัวละครนั้นเพิ่มขึ้น 10%นั่นเอง ค่า 10%ตรงนี้สามารถ stack ได้ 2 stack นั่นเองก็จะเป็น 20%ถ้าเรากด 2 ครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้ก็เป็นอันที่ดูใช้งานได้ดีเหมือนกันครับสำหรับใครมีอันนี้ก็เอามาให้ Lycaon ใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วมาถึงในส่วนของของดีขออนุญาตบอกต่อนะครับ นั่นก็เป็นของ craft นั่นเอง ของ craft อันนี้นะครับจะทำให้ตัวของ Lycaon นั้นมี Energy มากด skill พิเศษได้ เพราะว่าตัวของ substat ของ craft นั้นเป็น Energy Recharge นั่นเองครับ แล้วผลความสามารถของเขาเนี่ยทุกๆ 10 หน่วยของพลังงานนะครับ จะทำให้ตัวของ Lycaon นั้นมีค่า Impact ที่เพิ่มขึ้น 2%นั่นเองครับ แล้ว stack ตรงนี้สามารถ stack ได้ 8 stack นะครับ ก็สูงสุดอยู่ที่ 16 นั่นเอง อันนี้เป็นผลรวมทั้งหมดของขัดหนึ่งนะ แล้วเวลาเรากด skill นะครับ เราสามารถยืดเวลาของ stack ตรงนี้ได้อีก 8 วินาทีนั่นเองครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะว่าค่า Impact บอกทุกการกระทำให้กับ Lycaon อยู่แล้ว ทั้ง skill ทั้งการโจมตีปกติ ดังนั้นชิ้นนี้เป็นของ craft ที่ดีมากๆครับ อย่าลืม craft มาใช้กันนะ ต่อมาก็จะเป็นของ BP นะครับ ของ BP ชิ้นนี้นะครับจะทำให้ทุกๆ 3 วินาทีเรามี 1 stack และ stack ตรงนี้จะสามารถ stack ได้สูงสุด 6 stack และเมื่อเราใช้ skill ระดับ EX นะครับ จะทำให้ stack ตรงนี้นั้นหายไปทั้งหมด แล้วทุกๆ stack ที่หายไปนะครับ จะทำให้ค่า Daze ที่เราสามารถสร้างขึ้นได้เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 4%ถามว่ามันดีไหม มันดีครับ มันเพิ่มเยอะมาก แต่ไม่คุ้มเท่าไหร่ที่จะแลกมานะครับ ถ้าเทียบกับตัวของ craft ผมคิดว่าไปใช้ของ craft ดีกว่า และส่วนแลก BP เนี่ยไปแลกของตัว damage น่าจะดีกว่านะครับ และสำหรับใครที่สิ้นเนื้อประดาตัวแบบไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เป็น rank B อันนี้นั่นเองครับ อันนี้คือ Arrow นะ อย่าไปจำสลับกับอันไหนนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะดีมาก เพราะว่าเขาให้ substat เราเป็น Impact แล้ว และยังทำให้ตัวละครเราสร้างค่า Daze เพิ่มขึ้นอีก 12%อันนี้ที่ขาด 5 นะครับ เพราะมันขาดง่ายอยู่แล้ว แล้วเพิ่มตรงๆเลยนะครับ 12%แบบไม่มีเงื่อนไขอะไร ไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากครับ แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับของ rank B นะครับ อันนี้เอาสามารถเอามาใช้ก่อนได้นะ ถ้าใครแบบไม่มีอะไรเลยจริงๆ ส่วนเรื่อง Disc นะครับแน่นอนว่าต้องใส่เป็น 4 Shock Star Disco นะครับเพราะว่าเซตนี้จะให้ค่า Impact ของเราเพิ่มขึ้นอีก 6% ครับเมื่อเราใส่ 2 เซตเมื่อเราใส่ 4 เซตนะครับจะทำให้การได้ attack การ dodge โจมตีและการ Counter Attack นะครับ ทำค่า damage Daze เพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับบอกเลยว่าเข้าพี่วอนทุกหน่วยทุกบรรทัด ไม่ต้องไปใส่เซตอื่นนะครับ ส่วนอีก 2 เซตที่จะเอามาย้ำด้วยนะครับก็คงจะเป็น Swing Jazz นะครับจะทำให้ตัวของพี่วอนเนี่ยมี Energy มากด skill นั่นเองหรือว่าถ้าใครอยากจะ build เป็น Hybrid Damage นะครับก็ใส่เป็นตัวของ Polar Metal นั่นเองครับ และในส่วนของช่อง 4 5 6 นะครับอันนี้เนี่ยต้องขอพูดไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปที่แล้วของผมมานะครับที่พูดถึงเรื่อง Hollow Nest นะครับผมบอกไปว่าให้ใส่ HP ไปเลยก็ได้ อย่างนั้นก็ได้ใช่ไหม อันนั้นเป็นในเชิงของการลง Hollow Nest นะครับเพราะว่าเราไม่อยากให้ตัวละครอื่นตายนั่นเอง ผมก็เลยให้ตัวของ Lycaon หรือตัว stun อื่นๆของพวกคุณอ่ะใส่ HP ไปเลยครับแต่ build ที่จะให้ใส่เขาเป็นแบบ practical จริงๆเนี่ย ต้องเป็น build ที่เอาไว้เล่นใน CU Defense ได้ด้วยก็คือจะเป็นช่อง4 Crit Rate หรือ Crit Dam นะครับเอาไป balance กันเองช่อง5โบนัสความเสียหายน้ำแข็งช่อง6 Impact ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการใส่ช่องหลัก 4 5 6 ทีนี้เรามาดู M หรือว่า Cinema กันบ้างนะครับว่าถ้าหลุดมาถึงตรงไหนเราจะไม่โกรธนะครับ มาดูที่ M1 นะครับ M1 นะครับเมื่อเราใช้ skill ระดับ EX นะครับถูกศัตรูนะครับจะสร้างค่า Daze มากขึ้น 12% นั่นเองก็คือทำให้เบรกได้ง่ายขึ้นนั่นแหละ โดยที่ใน 8 วินาทีนี้จะเกิดได้มากสุด 1 ครั้งนะครับไอ้ 12% ตรงนี้นะเกิดได้มากสุด 1 ครั้งและในระหว่างที่ใช้ท่านี้เมื่อชาร์จพลังงานเสร็จ effect buff นี้จะเพิ่มขึ้นอีก 10% ตรงนี้ผมไม่เข้าใจเท่าไหร่ถ้าใครมี M1 มาบอกผมด้วยนะครับสำหรับประโยคบรรทัดล่างนะครับไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ในความหมายของเขาคือถ้าเรามีพลังงานเต็มหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าพลังงานเต็มเนี่ย ถ้าเรากด skill EX 1 ชุดเนี่ยมันจะลดไป1ครึ่งหลอดแล้วมันจะเหลือพลังงานเอาไว้อีกชุดหนึ่งเอาไว้เตะต่อนะครับอาจจะเป็นอะไรแบบนั้นหรือเปล่านะครับถ้าใช่แบบนั้นช่วยบอกผมด้วยนะครับผมไม่มีให้ test ผมเลยไม่รู้นะครับว่าเป็นยังไง ต่อมา M2 นะครับ M2 เมื่อทำให้ศัตรู stun และเราทำการ QTE skill ต่อเนื่องกันเนี่ย Lycaon นะครับจะฟื้นฟูพลังงาน 5 แต้มโดยที่ใน 1 วินาทีจะเกิดขึ้นได้มากสุด 1 ครั้งจะฟื้นฟูพลังงานได้ง่ายขึ้นนั่นเองแล้วใน QTE เนี่ยเรา QTE ต่ำๆถ้าใส่บอสก็ประมาณ 3 ครั้งนะครับก็สูงสุดที่ประมาณ 15 ก็ถือว่าโอเคนะอันนี้ถ้าผมพูดผิดตรงนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ M2 นี่ค่อยมาถึง M2 นี่ยังไม่โกรธเท่าไหร่ส่วน M3 นะครับถ้าหลุดมาถึง M3 เนี่ยเราจะได้การโจมตีปกติ หลบหลีกแล้วก็ chip support นะครับซึ่งตัวคูณของการสร้าง Daze มันจะเพิ่มขึ้นนั่นเองอันนี้ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ M3 ส่วน M4 เนี่ย จะเป็นในเรื่องช่วยของการเอาตัวรอด เพราะว่าเขาบอกว่าจะได้รับโล่นะครับ ถ้าเราโจมตีปกติหรือ skill พิเศษใส่ศัตรูนะครับ จะได้โล่นั่นเอง โล่เนี่ยจะมีขนาดเท่ากับ 7.5% ของ Max HP ก็คือยิ่ง HP เยอะก็จะโล่ยิ่งหนานั่นแหละ คิดง่ายๆนะครับ ส่วน M6 เนี่ย อันนี้เป็น M damage นะครับ ผมดูมาก่อนแล้ว อันนี้เป็น M เพิ่ม damage ให้ส่วนตัวให้เขานะครับ ซึ่งมัน <laughs> ถ้ามันมาถึง M5 แล้วอ่ะหลุดทั้งทีต่อไป M6 มาเลยแล้วกันเนาะ นะครับ ก็ใช้คำว่าเป็นอย่างนั้นแล้วกันสำหรับเพื่อนๆก็ไปดูกันแล้วกันครับว่าหลุดถึงตรงไหนจะไม่โกรธนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า M1 เนี่ยมาถึง M1 เนี่ยไม่โกรธเพราะว่า M1 เนี่ยช่วยทำให้ค่าเดสเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ง่ายนะครับ ผมโอเคกับตรงนี้นะครับ โอเคมากๆ แล้วเรื่องรีพลังงานเนี่ยตัวของไลคาร์ดจริงๆคือเขารีพลังงานค่อนข้างเร็วพอสมควรนะครับเขาไม่ได้รีพลังงานช้าเลยนะครับเขาเร็วพอสมควรไม่ได้ช้ามากนะครับ ผมก็เลยไม่ได้มองเห็นว่า M2 เนี่ยจำเป็นขนาดนั้น ดังนั้นสำหรับผมหลุดมาตรงไหนไม่โกรธก็คือ M1 นะครับ หลังจากนั้นก็คือเริ่มมีระคายระเคืองนิดนึงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ M ของไลคาร์ดหรือ Lycaon และนี่ก็เป็นทั้งหมดของจะปั้นได้ยัง Lycaon นะครับ ซึ่งเอาจริงๆไม่อยากใช้ชื่อว่าปั้นได้ยัง Lycaon เท่าไหร่นะครับ แต่ว่ายังคิดชื่ออื่นไม่ได้ก็เลยเอาชื่อนี้ไปก่อน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Lycaon ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องทีมนะ เพราะว่าเนื่องจากเป็นตัว stun เนี่ย แล้วมันทำหน้าที่ stun ได้ดีมากๆอยู่แล้วด้วยนะครับ มันไปได้ทุกทีมอยู่แล้วนะครับ ทีมไหนคุณขาด stun คุณก็ใส่ Lycaon ครับ แค่นั้นเองครับ ถ้าเป็นตี้น้ำแข็งมันก็แค่เก่งมากๆแค่นั้นเองครับ คือพี่วอนเขาเนี่ยเขาพร้อมที่จะรับตัว damage น้ำแข็งในอนาคตแบบอีกหลายตัวเลยนะครับ ถ้าในตำแหน่ง stunner ไม่มีดีกว่านี้ ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ